กระหึ่มไปทั้งยุโรปเมื่อค่ำคืนแห่งความภาคภูมิใจได้เกิดขึ้นอีกครั้ง สาวไทยไร้พ่าย กลายเป็นคำที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโลกกีฬา โดยเฉพาะในวงการวอลเลย์บอลที่ชื่อของ ออมสิน หรือที่แฟนๆชาวไทยรู้จักกันดีในฐานะหัวเสาสาวพลังระเบิดจากเมืองย่าโม ได้สร้างปรากฏการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน การลงสนามพบทีมยักษ์ใหญ่อย่าง ตุรกี ซึ่งเป็นทีมอันดับต้นๆของโลกไม่ได้ทำให้เธอหวั่นไหวแม้แต่น้อย ตรงกันข้ามเธอกลับแสดงพลังความมั่นใจและจิตใจที่แข็งแกร่งในทุกวินาทีที่อยู่ในสนาม การแข่งขันนัดนี้ไม่ได้เป็นแค่เกมธรรมดา แต่มันคือบทพิสูจน์ถึงพลังของความมุ่งมั่น ความพยายามและหัวใจนักสู้ของนักกีฬาหญิงไทยทุกคน เสียงกลองเสียงเชียร์ที่ดังสนั่นในสนามทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความคาดหวัง เมื่อวอลเลย์บอลเริ่มลูกแรกออมสินแสดงให้เห็นถึงสัญชาตญาณของนักกีฬามืออาชีพ เธอกระโจนขึ้นสูงเหนือบล็อกของคู่แข่งด้วยพลังที่แทบจะทำให้ผู้ชมทั้งสนามลุกขึ้นยืน ลูกตบของเธอพุ่งทะลุกำแพงของทีมตุรกีราวกับลูกศรไฟที่ไม่มีใครหยุดได้ ฝรั่งทั้งสนามถึงกับอ้าปากค้างเพราะไม่คาดคิดว่านักกีฬาสาวจากประเทศไทยจะมีพลัง ความเร็วและเทคนิคที่เหนือชั้นขนาดนี้โค้ชทีมตุรกีต้องรีบขอเวลานอกเพื่อหาทางรับมือกับการเล่นอันดุดันของสาวไทย แต่ดูเหมือนว่าทุกแผนการที่พวกเขาพยายามจะใช้กลับไม่อาจหยุดความร้อนแรงของทีมไทยได้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ออมสิน ที่วันนี้เล่นเหมือนเครื่องจักรที่ถูกตั้งโปรแกรมมาเพื่อเอาชนะเท่านั้น เธอไม่แสดงอาการเหน็ดเหนื่อยแม้แต่น้อย แม้เกมมันจะยืดเยื้อและกดดันสุดๆ ในแต่ละแต้มที่เธอตบลงพื้นเสียงเฮดังลั่นจนทำให้แฟนบอลตุรกีเงียบกริบ เหล่านักวิเคราะห์ต่างชาติถึงกับพูดตรงกันว่า สาวไทยชุดนี้ไม่ธรรมดา เพราะพวกเธอไม่ได้แค่เล่นด้วยเทคนิคหรือแรงกายเท่านั้น แต่เล่นด้วยหัวใจด้วยความสามัคคีและด้วยความภาคภูมิใจในธงชาติไทยที่ปักอยู่บนนอกเสื้อ ทุกครั้งที่ลูกบอลกระทบพื้นฝั่งตรงข้าม มันไม่ใช่แค่แต้มแต่มันคือเสียงตะโกนของความภาคภูมิใจที่ดังก้องไปทั่วโลก ออมสินในเกมนี้กลายเป็นจุดศูนย์กลางของความสนใจจากสื่อยุโรปหลายสำนัก ภาพของเธอถูกแชร์ออกไปทั่วโลกออนไลน์ ด้วยคำบรรยายว่า สาวไทยที่ทำให้ตุรกีต้องคุกเข่า เธอได้รับคำชมอย่างล้นหลามทั้งจากผู้บรรยายเกมนักข่าวต่างประเทศ และแม้กระทั่งอดีตนักวอลเลย์บอลระดับตำนานของยุโรป ที่ยอมรับว่าไม่เคยเห็นใครที่มีความเร็วและความแม่นยำแบบนี้มาก่อน ในระหว่างเกมทีมตุรกีพยายามเปลี่ยนเกมหลายครั้ง ใช้การเสิร์ฟที่แรงและเฉียบคมใช้บล็อกที่สูงราวกำแพงเหล็กแต่สาวไทยกลับหาทางผ่านได้ทุกจังหวะ บางครั้งเธอหลอกตีบางครั้งเล่นลูกหยอดอย่างมีชั้นเชิง และที่น่าทึ่งที่สุดคือความเข้าใจเกมของเธอที่เหนือชั้น รู้ว่าคู่ต่อสู้จะเคลื่อนที่ไปทางไหนก่อนที่ลูกจะถึง เธอจึงสามารถเลือกจุดโจมตีที่แม่นยำอย่างไม่น่าเชื่อ แม้ในช่วงเซตที่ สาม ซึ่งเป็นช่วงที่ตุรกีเริ่มกลับมาสู้ได้บ้าง แต่ทีมไทยกลับยิ่งเล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้น เหมือนทุกคนในสนามรู้ดีว่าพวกเขากำลังจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับประเทศ เสียงเชียร์ Thailand Fighting ดังกึกก้องไปทั่วสนามในยุโรปจนแฟนบอลต่างชาติหันมามองด้วยความทึ่ง พลังแห่งความสามัคคีของแฟนไทยทั้งในสนามและออนไลน์ได้กลายเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ผลักดันให้สาวไทยเดินหน้าต่อไปโดยไม่หวั่นไหว เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น ปรากฏว่าทีมชาติไทยสามารถเอาชนะตุรกีไปอย่างสุดมันในสามเซตรวด ทั้งสนามแทบจะถล่มด้วยเสียงเฮลั่น ความสุขและน้ำตาแห่งความภูมิใจไหลรินบนใบหน้าของนักกีฬาไทยทุกคน ออมสินถูกเพื่อนร่วมทีมยกขึ้นกลางอากาศ พร้อมเสียงโห่ร้องว่า สุดยอด เธอยิ้มทั้งน้ำตาเพราะรู้ดีว่าชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่เพียงชัยชนะของเธอ แต่เป็นชัยชนะของคนไทยทั้งประเทศ หลังเกมจบสื่อยุโรปหลายสำนักต่างแห่เข้ามาขอสัมภาษณ์ออมสิน เธอตอบด้วยน้ำเสียงสุภาพแต่เต็มไปด้วยพลังว่า พวกเราสู้ด้วยใจค่ะทุกแต้มคือความภูมิใจของประเทศไทย เราอยากให้คนทั่วโลกเห็นว่าสาวไทยก็มีความสามารถไม่แพ้ใคร คำพูดนั้นกลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลทันที จนแฟนต่างชาติแห่เข้ามาเขียนข้อความชื่นชมในโซเชียลของเธอมากมาย ไม่เพียงเท่านั้นโค้ชทีมตุรกีเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์อย่างให้เกียรติว่า ทีมไทยเล่นได้อย่างน่าทึ่งพวกเธอมีพลังและความเข้าใจเกมที่ยอดเยี่ยม และผู้เล่นหมายเลขเก้าของพวกเขา ออมสิน คือฝันร้ายของทุกทีมในตอนนี้ คำพูดนี้ทำให้แฟนบอลไทยรู้สึกภูมิใจอย่างยิ่ง เพราะมันคือการยอมรับจากทีมชั้นนำของโลกอย่างแท้จริง ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจบเกมชื่อของออมสินติดเทรนด์อันดับหนึ่งบนแพลตฟอร์ม X Twitter เดิม ทั้งในประเทศไทยและในหลายประเทศยุโรป มีคลิปไฮไลท์ลูกตบของเธอที่ถูกแชร์นับล้านครั้ง บางคลิปมียอดเข้าชมเกิน สิบ ล้านวิวในเวลาไม่ถึงวันแฟนบอลต่างชาติถึงกับตั้งฉายาให้เธอว่า Thai Thunder หรือสายฟ้าจากไทยแลนด์ เพราะทุกครั้งที่เธอตบลูกบอลจะพุ่งแรงราวกับฟ้าผ่าลงสนาม ในประเทศไทยกระแสของออมสินและทีมชาติกลับมาคึกคักอีกครั้ง เด็กๆหลายโรงเรียนเริ่มกลับมาสนใจวอลเลย์บอลกันอย่างจริงจัง สนามฝึกซ้อมทั่วประเทศแน่นไปด้วยเยาวชนที่อยากเป็นเหมือนเธอ ออมสินกลายเป็นแรงบันดาลใจของคนรุ่นใหม่ ทั้งในเรื่องของความขยันความอดทนและการไม่ยอมแพ้แม้จะถูกมองข้ามหรือดูถูกในอดีต แต่เธอก็ใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองด้วยผลงานในสนามทุกแมตช์ ชีวิตของออมสินไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ก่อว่าที่จะมาถึงจุดนี้เธอต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมากมาย เคยถูกปฏิเสธจากทีมเยาวชนเคยเกือบเลิกเล่นเพราะบาดเจ็บและเคยมีคนบอกว่า เธอเตี้ยเกินไปสำหรับตำแหน่งหัวเสา แต่เธอไม่เคยยอมแพ้เธอใช้คำพูดเหล่านั้นเป็นแรงผลักดัน จนในที่สุดได้สวมเสื้อทีมชาติไทยอย่างภาคภูมิ และตอนนี้เธอกำลังสร้างชื่อให้ก้องโลก ชัยชนะเหนือทีมตุรกีในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงสถิติ แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนยุคของวอลเลย์บอลหญิงไทย ที่แสดงให้เห็นว่าพวกเธอสามารถยืนอยู่ในระดับเดียวกับมหาอำนาจลูกยางของโลกได้อย่างสง่างาม การที่สื่อต่างชาติถึงกับใช้คำว่า Thailand's Golden Generation เพื่อเรียกทีมชุดนี้คือสิ่งที่ยืนยันว่าพวกเธอได้สร้างความประทับใจให้ทั่วโลกอย่างแท้จริง หลังเกมมีการจัดอีเวนต์ฉลองเล็กๆที่สนามซ้อมในยุโรปแฟนบอลทั้งไทยและต่างชาติต่างเข้ามาขอลายเซ็น ขอถ่ายรูปกับสาวสาวทีมชาติไทยโดยเฉพาะออมสินที่ต้องยืนยิ้มอยู่กว่าสองชั่วโมงเต็ม เธอไม่ปฏิเสธใครเลยแม้แต่คนเดียว ทั้งเด็กเล็กและแฟนรุ่นใหญ่เธอพูดเพียงว่า ถ้าเราทำให้ใครมีความสุขได้แค่ยิ้มหนึ่งครั้งก็พอแล้วค่ะ คำพูดเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความจริงใจนี้ทำให้แฟนบอลต่างชาติต่างหลงรักเธอมากขึ้น กระแสนี้ยังทำให้ผู้จัดการทีมจากหลายสโมสรยุโรปเริ่มให้ความสนใจออมสิน มีข่าวลือว่าหลายทีมในลีกอิตาลีและโปแลนด์เตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อดึงตัวเธอไปร่วมทีมในฤดูกาลหน้า หากเป็นจริงนั่นหมายความว่าเธอจะกลายเป็นนักกีฬาหญิงไทยอีกคนที่ได้ไปโชว์ฝีมือในเวทีลีกยุโรประดับสูงสุด ซึ่งถือเป็นอีกก้าวสำคัญของวงการวอลเลย์บอลไทย แต่ไม่ว่าข้อเสนอจะมากมายเพียงใด ออมสินยังคงตอบเหมือนเดิมว่า หนูอยากเล่นเพื่อประเทศไทยก่อนค่ะ ประโยคนี้สะท้อนให้เห็นหัวใจของนักกีฬาที่ไม่ลืมรากเหง้าของตนเอง เธอเชื่อว่าความสำเร็จส่วนตัวไม่มีความหมายเลย หากไม่ได้ยืนอยู่ร่วมกับทีมชาติและคนไทยทั้งประเทศ หลายคนเปรียบเทียบเธอกับรุ่นพี่อย่าง ปลื้มจิต หรือ นุสรา ว่าออมสินคือความหวังใหม่ที่พร้อมสืบทอดความยิ่งใหญ่ของทีมไทย และจากผลงานล่าสุดนั้นดูเหมือนเธอกำลังทำได้จริงๆ สื่อในยุโรปบางแห่งถึงกับเรียกเธอว่า The Next Legend from Thailand เพราะพลังและความนิ่งของเธอในสนามชวนให้นึกถึงนักกีฬาระดับตำนานของโลก ในโลกออนไลน์คำว่า ออมสินฟาดตุรกีหงาย กลายเป็นแฮชแท็กยอดฮิตภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ทุกคลิปทุกภาพทุกโพสต์เกี่ยวกับเธอเต็มไปด้วยคอมเมนต์ชื่นชมจากทั่วโลก หลายคนเขียนว่า เธอคือพลังบวกของวงการวอลเลย์บอล หรืออยากเห็นทีมของเราเล่นด้วยหัวใจแบบทีมไทยบ้าง ซึ่งนั่นคือคำชมที่ยิ่งใหญ่กว่ารางวัลใด ๆ ความสำเร็จครั้งนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทย ที่เริ่มตั้งแต่ระดับเยาวชนการฝึกซ้อมที่เข้มข้นการมีโค้ชมืออาชีพและการสนับสนุนจากแฟนบอลทั่วประเทศที่ไม่เคยลดน้อยลงเลย แม้ในวันที่ทีมแพ้พวกเขาก็ยังคงให้กำลังใจเสมอเพราะรู้ดีว่าทุกเหงื่อที่หยดลงสนาม คือความรักในกีฬานี้อย่างแท้จริง ค่ำคืนนั้นในยุโรปทีมไทยไม่ได้เพียงแค่ชนะเกมกีฬา แต่พวกเธอชนะใจผู้คนทั่วโลกทุกสายตาที่จับจ้องมาที่พวกเธอเต็มไปด้วยความเคารพและชื่นชม และทุกเสียงที่พูดถึง สาวไทยไร้พ่าย ล้วนสะท้อนว่าประเทศไทยได้สร้างชื่ออีกครั้งในเวทีโลก จากหญิงสาวธรรมดาที่เริ่มต้นจากสนามเล็กๆในต่างจังหวัดสู่การเป็น ดาวเด่นแห่งยุโรป ชื่อของออมสินในวันนี้ไม่ใช่แค่ชื่อของนักกีฬาอีกคนหนึ่ง แต่คือสัญลักษณ์แห่งความหวังความมุ่งมั่นและความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ เธอพิสูจน์แล้วว่าไม่ว่าจะตัวเล็กแค่ไหนถ้าใจใหญ่พอ ก็สามารถทำให้โลกต้องยอมรับได้ และนี่คือเรื่องราวที่ไม่มีวันลืมของค่ำคืนที่สาวไทยไร้พ่าย ฝรั่งทึ่งออมสินฟาดตุรกีหงายกระหึ่มยุโรปและชนะใจแฟนบอลทั้งโลกไปอย่างสง่างาม